สวัสดีค่ะ เผยผลเลือดติ๊ก ชิโร่ขับรถชนคนเสียชีวิต จากกรณีนายศิรศักดิ์ นันทเสนหรือติ๊ก ชิโร่อายุ หกสิบสาม ปี ศิลปินนักร้อง ชื่อดังขับรถตู้ฮุนไดสีดำทะเบียน ฮม เจ็ดเก้าเก้าเก้า กทม ชนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำทะเบียน แปด ขน ห้าศูนย์แปด กทม ทำให้นางสาวเทียนพรอายุ ยี่สิบแปด ปีเสียชีวิต ส่วนนายจักรภัคอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ตกจากสะพานสูงบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดกลางสะพานข้ามถนนเทพรักษ์ ถนนสุขาภิบาล ห้า แขวงอเงิน เขตสายไหม กทม เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สี่นาฬิกาที่ผ่านมา ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาสี่ วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร ถนนพหลโยธิน แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กทม ครอบครัวศิวพรพิทักษ์ ร่วมกันจัดพิธีรดน้ำและสวดพระอภิธรรม นางสาวเทียนพรศิวพรพิทักษ์ อายุ ยี่สิบแปด ปี โดยมีญาติเพื่อนสนิท ต่างร่วมเดินทางมาแสดงความอาลัย เป็นจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าเสียใจ ภายหลังจากพิธีสวดพระอภิธรรมศพนางสาวเทียนพรเสร็จสิ้นเป็นคืนแรก นายสิริศักดิ์ นันทเสนหรือติ๊ก ชิโร่ได้เดินทางกลับในทันทีโดยไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแม้แต่อย่างใด ขณะที่รายงานข่าวแจ้งว่าทางพนักงานสอบสวนสน.คันนายาวยังอยู่ระหว่างรอผลตรวจอย่างเป็นทางการจากแพทย์ที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ภายในเลือด แต่จากการสอบปากคำติ๊ก ชิโร่ให้การรับสารภาพว่าไปงานเลี้ยงมาก่อนหน้านี้และมีการดื่มสุรามาก่อนเกิดเหตุ อย่างไรก็ตามคาดว่าปริมาณแอลกอฮอล์ภายในเลือดต้องเกินกว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ตามที่พรบจราจรทางบกถือว่าเมาสุราทั้งนี้เมื่อได้รับผลการตรวจเลือดดังกล่าวชัดเจน ก่อนที่จะเชิญตัวนายสิริศักดิ์พบพนักงานสอบสวนคันนายาว เพื่อพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องต่อไป ขอบคุณสยามนิวค่ะ